AirPods Pro Gen ที่ 3 กับความใหม่นี้ที่อยู่ในมือตี๋ ice นะครับผมรุ่นนี้มันมีอะไรที่มันใหม่ใครใช้รุ่นเก่าๆอยู่ควรอัพไหมมาฟังนี่ก็เปิดตัวกันตามคาดนะครับผมกับ AirPods Pro Gen ที่ 3 แต่พอสั่งปุ๊บกว่าจะส่งมาก็คือคิวนานมากเพิ่งได้มานะฮะแล้วก็ได้ลองใช้กันสักแป๊บหนึ่งซึ่งเอาตรงๆนะตามความรู้สึกเลยนะฮะมันมีความละม้ายคล้ายกับตัว AirPods Pro Gen ที่ 2 เรียกได้ว่าอัปเกรดมาแค่ด้านภายในแล้วก็ความต่างอยู่เล็กน้อยซึ่งต่างตรงไหนบ้างนะอย่างแรกคือเรื่องของกล่องครับอันนี้กล่องของ AirPods Pro Gen ที่ 3 นี่กล่องของ AirPods Pro Gen ที่ 2 ครับแน่นอนสิ่งที่หายไปก็คือ AirPods Pro Gen 2 จะมีสายชาร์จให้ไปอยู่ AirPods Pro Gen ที่ 3 ไม่มีสายชาร์จแล้วครับนี่คือหลักๆเลยเนาะแล้วถ้าใครสังเกตเห็นในเคสต่างๆเนี่ยแอบมีความต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งก็คือตัว AirPods Pro Gen ที่ 3 เนี่ยในไฟตรงนี้นะครับผมจะไม่มีรูไฟและจะเป็นไฟข้างในแทนและหลังจะมีปุ่มกดแล้วนะครับผมถ้าอยากจะ repair ใหม่นะก็ทำการกดค้างไว้ที่ไฟอันนี้ก็จะง่ายไร้ปุ่มไปเลยเนาะและถ้าเป็นเรื่องเสียงในตัวของตัวใหม่มันต่างกันขนาดนั้นห่างชั้นกันเลยไหมชิปก็ใช้ชิปตัวเดียวกันอาจจะมีการปรับดีไซน์องศาของหูฟังลงไปเล็กน้อยให้มันรับกับตัวสรีระหูเรามากขึ้นเขาวิจัยอะไรก็ว่ากันไปอันนะอันจริงๆก็ใส่สบายตั้งแต่ AirPods Pro Gen 2แล้วไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แต่เรื่องเสียงตรงนี้นะครับถามว่าต่างไม่มากเลยนะเพราะว่าชิปก็ใช้ตัวเดียวกัน driver ก็ใกล้เคียงกันโทนเพลงที่เราฟังมันก็ใกล้ๆกันนะฮะเลยกลายเป็นว่าถ้าใครใช้ Pro Gen 2 มาก่อนกับ Pro Gen 3 อาจจะไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นรวมไปถึงฟีเจอร์ที่แบบอุ้ยเอาใส่เข้ามาใหม่เลยก็คือตัวของอัตราการเต้นหัวใจได้ใช้ไหมน้อยเพราะว่าเป็นคนใส่ Apple Watch อยู่แล้วก็เลยกลายว่าไอตัวของเต้นหัวใจตรงนี้เนี่ยกับตัวหูฟังไม่ค่อยได้ใช้แต่สำหรับใครนะครับผมที่ออกกำลังกายเฮ้ยอัตราการเต้นหัวใจในระหว่างออกกำลังกายที่บางคนไม่อยากจะใส่ Apple Watch ให้มันหนักมือโอเคอันนี้อาจจะได้ใช้และก็อาจจะดูเห็นผลมากกว่า AirPods Pro Gen ที่ 2 ที่มันไม่มีนะจะได้มือโล่งๆเล่นเวทแรงต่างจะได้ไม่หนักข้อมือด้วยนะฮะรวมไปถึงในเรื่องของการใช้งานอันนี้ดีหน่อยคือแบตเตอรี่จะอึดขึ้นจากตัวเดิมเนี่ยขึ้นมาถึง 2 ชั่วโมงในการใช้งานแต่ละครั้งนะครับช่วยให้คนที่ไม่ค่อยชาร์จบ่อยเดินทางไปที่ไหนไกลๆไม่มีที่ชาร์จก็จะได้ฟังเพลงไปได้นานๆมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองและฟีเจอร์เรื่องของการแปลภาษาถามว่ามันมีมาแล้วโอเคไหมถามว่ามีโอเคดีแต่ AirPods Pro Gen 2 มันก็มีอยู่แล้วซึ่งมันแค่ต่อยอดมาเล็กน้อยอาจจะภาษาเพิ่มขึ้นซึ่งมันเป็นในฝั่งของตัว AI ในระบบนุ่นไม่ได้เกี่ยวกับตัวของหูฟังแบบเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะครับผมเลยกลายเป็นว่า AirPods Pro Gen ที่ 3 โอเคมันมาแทนที่ AirPods Pro Gen ที่ 2 รีวิวคล้ายตัวของ iPad Air 7 ที่เป็นชิป M3 มาแทนชิป M2 ของ Air 6 อ่ะที่โดยรวมแทบไม่ได้ต่างแค่ชิปความแรงข้างในเฉยๆนะครับผมเลยอาจจะสรุปไวๆเลยว่าถ้าใครใช้ AirPods Pro Gen ที่ 2 อยู่งบเงินอะไรต่างๆไม่ไหวไม่ต้องอัพก็ได้นะครับแต่ถ้าเฮ้ยใครกำลังจะซื้อเริ่มต้นตัวใหม่อยากไปสุดไปเลยนะกับราคาที่เริ่มต้นมาอาจจะดีกว่าเปิดมา 8,490 บาทก็ถูกลงมาประมาณ 400 เอื้อมถึงได้ง่ายหน่อยก็เป็นตัวใหม่ไปเลยอันนี้ก็เป็นทางเลือกให้ด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าในราคาแต่วิวไม่ใช่ราคานั้นอยู่แล้วนะครับทั้ง2รุ่นเลยถ้าพอยังมี AirPods Pro Gen ที่ 2 อยู่ก็ลองกดดูกันได้เผื่อใครเทใจไปโน้นก็ได้เนาะหรือว่าจะขึ้นไปตัวใหม่อาจจะได้ราคาพิเศษเพิ่มเติมอีกสักหน่อยแล้วกันก็ลองกดดูนะครับทั้ง2รุ่นเลยก็มาสรุปไวๆให้เกี่ยวกับตัวของ AirPods Pro Gen ที่ 3 ในความเห็นที่ไอ้นะว่ารู้สึกว่ามันต่างไหมน่าใช้ขนาดไหนแล้วกัน